โอเคค่ะ ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้ว ลบ พวก เอ่อ เครื่องสำอางอะไรออกแล้วด้วย ขั้นตอนของการทำความสะอาดผิวหน้าจากดอกเตอร์สาโรจน์นะคะ ตอนนี้ เราก็จะมาดู เดี๋ยวต้องขออ่านกระดาษนะคะ เพราะว่าจำไม่ได้จดมาจากร้านของดอกเตอร์สาโรจน์นะคะ เขาบอกว่าพอเรา อาบน้ำเสร็จแล้ว เช็ดนงเช็ดหน้าอะไรให้เรียบร้อยให้แห้งนะคะ แล้วก็จะใช้ตัวนี้ เขียนว่า Herbal Toner ก็คือโทนเนอร์นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าให้ทาทั่วหน้านะคะ ใช้สัก สองหยดนะคะ ไม่ต้องล้างออกนะคะ สองหยดดูสิ ถึง ถึง โอ้ เกินค่ะ นี่สามหยดเลย แล้วเขาก็บอกว่า ทาทั่วหน้านะคะ ทาทั่วหน้าค่ะ ทา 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 อันนี้ ตั้งกล้องไม่ค่อยถนัดนะคะ มันก็อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะ มีติดติดอยู่ เสียดายนะคะ โอเค จากนั้นนะคะ โทนเนอร์เสร็จแล้วปิดฝา อันนี้ใช้วันแรกเลยนะคะ วันแรกหลังจากที่ไป ร้านดอกเตอร์สาโรจน์มานะคะ โอเค ผ่านไปตัวนี้เก็บ จากนั้นที่จดมาจะเป็นให้ใช้ เค เค ก็คือ ทู เค ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นการที่ เราใช้หลังจากที่ ใช้โทนเนอร์แล้วนะคะ มันเรียกว่า Herbal Extract เค เค สกัดจากสมุนไพรธรรมชาตินะคะ ดร.สาโรจน์ Herbal โอเค แกะก่อน ขอเวลาสักครู่เดียว จากนั้นแกะมาแล้วนะจ๊ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ สีเหลืองเหลืองเขียวเขียวขาวๆ นี่นะคะ เอ่อ ทาทั่วหน้า หลังจากทาโทนเนอร์นะคะ อันนี้เขาบอกว่าให้ใช้แต้มสิวได้ ได้ด้วยนะคะ ร่วมกับ Acne Cream ซึ่งเราจะทาเป็นตัวต่อไป แต่ตอนนี้เราจะใช้ เค เค นะคะ ทาทั่วหน้าก่อนนะคะ อันนี้บอกว่ากี่หยดนะ ใช้แต้มสิว ทาทั่วหน้าก็ได้ อ่ะ เบื้องต้นเราต้องทาทั่วหน้าก่อนนะคะ ก็คงจะใช้สักสองหยด หนึ่ง สอง อ่ะ สองพอ แล้วเราก็ทาเลยค่ะ ทาแปลกๆไหมคะ โอเค แล้วก็ทา ตอนนี้รู้สึกร้อนนะคะ ควรจะติดพัดลม ในห้องน้ำนะคะ ตอนนี้ก็ผสมกับเหงื่อเลยค่ะ โอเค ทาทั่วหน้าเสร็จละ ปิดฝา เก็บไว้ใส่กล่อง ต่อไป ก็จะใช้แอคเน่ครีมเพราะว่ามีสิว ถ้าใช้ยังไงรายละเอียดต่างๆต้องไปถามตามช็อปนะคะ ร้อนค่ะตอนนี้ แกะใหม่ๆ ดอกเตอร์สาโรจน์ Herbal Acne Clear Cream นะคะ เขาเขียนไว้ สำหรับผู้ที่มีปัญหาสิวนะคะ Help to keep acne under control ก็คือควบคุมสิวนั่นเอง โอเค หลอดก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวขออ่านก่อน ทา ทาตรงที่มีสิวขึ้นนะคะ ตัวนี้ ก็ทาหนาได้ และไอตัว เค เค เมื่อกี้ก็ทาหนาได้ เขาไม่ได้ห้ามอะไรนะคะ ในส่วนนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นยังไงเนี่ย เป็นครีม ก็ประมาณ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือคิดเองนะคะ เพราะว่าไม่ต้องเยอะจนเกินไปเบื้องต้น ตอนนี้พอเราเพิ่งเริ่มแล้วถ้าใช้ไปเรื่อยๆ แล้วเราจะเพิ่มปริมาณหรือ พี่ทางเจ้าหน้าที่เขาจะแนะนำยังไงอีกทีนึง เราก็ค่อยคุยกัน อูอูมีเลือดไหล ขออนุญาตแป๊บเดียวไปเอาสำลี มาจ้าเอาสำลีมาช่วยซับเลือดได้หน่อย เลือดจากสิวนะคะ ยิ่งแก่สิวยิ่งขึ้นค่ะ ไม่แน่ใจอาจจะเป็นเพราะ ฮอร์โมนหรือเปล่า โอเค ซับเหงื่อด้วยนิดหน่อย เหงื่อออกค่ะตอนนี้ โอเค โอเค ประมาณนี้นะคะ หุยสำลีติดอีก เวรกรรม เวรกรรม โอเค ปกติเป็นคนขี้ร้อนด้วย โอเคค่ะ ต่อไป ต่อด้วย ที่เราใช้เมื่อกี้นี่คือ Acne Clear Cream นะคะ หลอดสีส้มอย่างนี้ ทา ทาตรงที่มีสิว แต้มสิวก็ได้นะคะ ทาที่มีสิวขึ้น อ่ะ ทาที่มีสิวขึ้นเยอะแยะเลย ทาที่มีสิวขึ้นแต่ว่าตัวนี้ ทางเจ้าหน้าที่ที่ร้าน เจ้าหน้าที่ที่ร้านเขาบอกว่าตัวนี้สามารถทาหนาได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เรจะยังไม่ได้ทาหนาอะไร เพราะ เราเพิ่งใช้วันแรกแล้วเราก็ ไม่รู้ว่า มันจะมีความ เข้มข้นหรือว่า อ๋อเอฟเฟกต์ต่อหน้าเราอย่างไรบ้างนะคะ เราก็จะทาปริมาณ ที่มันพอเหมาะพอดีไม่หนานะคะสำหรับเรา โอเคเก็บ acne cream จบไปนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ต่อไป เราจะมาเจอตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Acne Lotion ที่ต้องอ่านสคริปต์นี่คือก็เพิ่งใช้วันแรกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจดมาจากการที่ เจ้าหน้าที่เขาอธิบายให้ฟัง Acne Lotion ก็คือตัวนี้ Acne Lotion เขาบอกว่าให้ทาทั้งหน้าเลยนะคะ ให้เว้นนะคะ รอบดวงตาโดยเด็ดขาดนะคะ รอบดวงตา แต่ว่าบริเวณคิ้วติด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 สามารถทาได้นะคะ ตัวนี้ รอบปากก็คือทาได้บางๆ บางๆนะคะ เหงื่อออกค่ะ เหงื่อออก ต่อไป อ่ะ ยังไม่ได้แกะ ลืมแกะอีก เอ๋ บิดเลยได้ไหมคะ โอเค บิดเลยค่ะ No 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 sorry ค่ะ ต้องดึงออกให้หมด แป๊บนะคะ ตอนแรกจะเตรียมแกะไว้ก่อนแต่ว่า มันปุบปับแล้วตอนนี้ก็ดึกแล้ว สี่ทุ่มกว่าแล้วค่ะ โอเค เปิดฝาเรียบร้อย เขาบอกว่าตัวนี้ Acne Lotion นะคะ ทาทั่วหน้าเว้นรอบดวงตาห้ามนะคะ แล้วก็บริเวณรอบปากทาได้แต่ว่าบางๆนะคะ ก็กดดู ว่าปั๊มหนึ่ง ออกมาเยอะไหม แต่ตอนนี้กดครั้งแรก ไล่ลม ไล่ลม สีจะเป็นออกสีเหลืองนะคะ ตัวนี้ทาทั่วหน้าเว้นรอบดวงตานะคะ เอาแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ ปิดฝาก่อนค่ะ โอเค ปิดแล้วค่ะ ทาทั่วหน้ายกเว้นรอบดวงตา บางๆบริเวณรอบปากนะคะ จมูกทาได้ กลัวค่ะ ตัวนี้ เอ๋ ขาวๆ ครีมสีเหลือง แสดงว่าในตัวนี้จะเข้มข้นอยู่นะคะ อย่าลืมรอบดวงตาห้ามนะคะ ที่คิ้วได้นิดหน่อยค่ะ คิ้วนิดหน่อย คิ้วนิดหน่อย มีกลิ่นคล้ายๆอะไรดีนะคะ รอบปากบางๆนะคะ เพราะว่าก็มีโอกาสเกิดสิวด้วยเหมือนกัน ดูหน้านะคะ อันนี้พอล้างหน้าแล้วก็จะเห็นความเยินของหน้ามากขึ้นนะคะ โอเค เว้นรอบดวงตาและน้ำไม่ได้ทาห้ามเด็ดขาดนะคะ ขอย้ำนะคะ แล้วก็ต่อไป โลชั่น วงเล็บ extra โลชั่น เขาจะเขียนว่า Herbal Melasma Touch Lotion วงเล็บ extra โอเค เปิด แกะถุงนะคะ อันนี้เขียนมาว่าเขียนเองนะคะ เหมือนไปเลคเชอร์ค่ะ ไปซื้อแล้วก็ไปเลคเชอร์ด้วย ใช้ทาหน้า โอ้ยเหงื่อออกค่ะ ใช้ทาหน้าที่ ใช้ทาหน้าเหมือนโลชั่นทาสิวก็คือเว้นรอบดวงตา แล้วก็รอบปากก็ทาได้บางๆนะคะ เดี๋ยวดูว่าตัวที่เราที่เขาเรียกกันว่า extra นี่คือ สีอะไรขออนุญาต ไล่ลง ยังไม่ออกนะจ๊ะ ตัวนี้ออกสีครีมครีมค่ะ อุ้ย กดประมาณนี้ค่ะ ปิดฝาก่อนค่ะ โอเค ปิดเรียบร้อยแล้ว ค่ะ เดี๋ยวเราทาตัว extra นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป เอาตัว แอคเน่ นะคะ ที่แจ้งไปว่าทาหนาได้หรือว่าเน้นบริเวณที่เป็นสิวได้นะคะ ทาทั่วหน้านี่ทั่วไหมคะเนี่ย หน้าเราจะใหญ่เกินไปนะคะ ตรงคิ้วได้นะคะ นิดหน่อย อย่าให้ไปใกล้ตามาก มันจะชอบ มันจะชอบมีสิว ตรงคิ้วด้วยนะคะ สำหรับในบางครั้งเล็กๆ ค่อยๆ ตัวนี้ก็จะบาง หมายถึงว่าเนื้อบริเวณนี้อย่าไปใกล้ดวงตานะคะ ปากได้บางๆ โอเค ตัวนี้ จบ ครั้งแรกของการใช้ผลิตภัณฑ์ดร.สาโรจน์นะคะ ในขั้นของการรักษาสิวนะคะ เราก็จดอะไรมาอีกบ้างเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าให้ใช้แบบนี้นะคะ ทุกๆวัน นะคะ ทุกๆวัน เช้าเย็นนะคะ ให้เรางดทุกอย่างเลย งดทุกอย่างที่เป็นยาสิวอะไรต่างๆที่เราไปหาซื้อเองหรือจะไปหาคุณหมอ เราลองหันมาใช้ตัวนี้ทั้งหมดนะคะ เพื่อจะได้ ทำการรักษาตามขั้นตอนของเขานะคะ ที่ดร.สาโรจน์เขาได้วิจัยมาแล้วในตัวสินค้าต่างๆ แล้วก็ สิ่งที่ไม่อยากให้ทำก็คือการแต่งหน้า แต่ถ้าในกรณีที่ จำเป็นต้องแต่ง อยากให้ทาแค่แป้งพับอย่างเดียว หรือว่าแป้งแคร์ แป้งเด็กอะไรพวกนี้นะคะ ที่ทางร้านดร.สาโรจน์แจ้งมานะคะ ถ้าไม่ทายิ่งดีค่ะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมากระทบกระเทือนการรักษาเพื่อให้การรักษาเนี่ยมัน smooth ไม่ต้องมีอะไรมากั้นกลางระหว่างยา ที่จะต้องทำปฏิกิริยากับผิวหน้าของเรานะคะ อืมเขาบอกว่าทาไปเรื่อยๆเลยนะทุกวัน จนมันจะมีอาการแดงอาจจะมีอาการแดงเกิดขึ้นคันแสบ แล้วก็อาจจะมีผื่น ขึ้นมา ให้เราหยุดใช้หยุดใช้เพื่อให้มันผิวได้พัก ให้ล้างสบู่ ขั้นตอน คลีนซิ่ง เมื่อกี้ค่ะ สบู่กับตัวนี้ ให้ล้างแต่สบู่ liquid soap อ๋อ sorry ค่ะให้ใช้แต่ตัวนี้เพื่อพักเมื่อพักหน้านะคะแต่ของเรายังไม่ถึงขั้นตอนนั้นก็ไม่เป็นไร แล้วก็ถ้าสมมติมันแดงมันคันมันแสบมีมีผื่นขึ้นเราก็จะหยุดใช้ ทุกอย่างขั้นตอนที่พูดมาเมื่อกี้นี้เพื่อพักหน้าแล้วก็ใช้แค่ตัว cleansing ขอโทษค่ะตัว liquid soap ตัวเดียวนะคะ พอหน้าดีขึ้น แล้วเราก็กลับมาใช้ตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด เก้าเมื่อกี้นี้ทั้งหมดนะคะ พอทางเจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าเนี่ยถ้าเลใช้ไปประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ เหงื่อออกค่ะ สองถึงสาม อาทิตย์เนี่ยจะเริ่มมีสิวผดขึ้นมา มันจะเป็นอาการปกตินะคะ ไม่ต้องตกใจ ที่บางคนอาจจะเป็นเรียกว่า สิวเห่อแบบนั้นมั้งคะ แต่ช่วงนี้สิวเลยก็ค่อนข้างเยอะ ไม่ทราบด้วยเหตุใดบ้างนะคะ แต่ก็ผลก็คือออกมาก็คือสิวเยอะขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ และเดี๋ยวเราจะมา ตรวจสอบกันเรื่อยๆนะคะ ดูว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าถ้ายังไงแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะได้รับ ในเร็วๆวันนี้ก็คือความหน้ามันของเราจะลดลงนะคะ เพราะปกติจะเป็นคนหน้ามันมากนะคะ แล้วก็ขี้ร้อน แล้วก็มีสิวเนี่ยจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่เร่งให้สิวเกิดขึ้นมากมายนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ ขออนุญาตไปแต่งตัวนะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราอ้อเดี๋ยวจะแต้มสิวเพิ่มค่ะ ลืมค่ะ เมื่อกี้เราใช้ เค เค นะคะ เขาบอกว่าให้ทาทาซ้ำระหว่างวันได้นะคะ ถ้าสมมติตอนเช้าเราทาไปแล้วเราทาซ้ำได้ เรื่อยๆนะคะ หรือว่าแต้มบริเวณที่ มีสิวขึ้นมาแบบนี้ ที่มันอักเสบอักเสบ แต่เขาบอกว่าถ้าสิวมันสุกแล้วถ้าเราเห็น ให้เรากดหัวออก ซึ่ง เรนั้นไม่ชอบความเจ็บปวดเลย เลยไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า เขาบอกว่า แล้วก็ทา ทาตามไปเลยนะจ๊ะ แต้มสิวอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไม่แต้มอันนี้ก็ไม่เป็นไร เอ๊ะ จะพูดถูกหรือเปล่า อ่ะ ถ้าทานี้ก็ทาระหว่างวันได้นะคะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ อันนี้ อันนี้ขอโทษ อันนี้เขาบอกว่าให้แต้มสิวที่เป็นสิวอักเสบมาเน้นๆได้เลย อันนี้ โอเค งั้น เลแต้ม เค เค เพิ่มนิดหน่อย กี่หยด ตึง ตึง สองหยด เพิ่มอีกแล้ว แต่เขาบอกว่าใช้ได้หลายเดือนนะคะ ผลิตภัณฑ์ แต้ม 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 สิว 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 เยอะเลยค่ะ เพียบ มีทั้งสิวอักเสบ สิวผด สิวอุดตัน สิวหัวดำ โอเค ต่อไป ตัวนี้เสร็จ เค เค พอ แล้วออก ต่อมาตัวนี้ที่บอกว่าแต้ม แต้ม แต้มแล้วก็ทาหนาได้ แล้วก็สิวอักเสบได้ อ่ะ จัดไปเลยจ้ะ เขาบอกว่ามันจะทำให้แห้ง แห้งเร็วขึ้น Let's see ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อืม เหมือนกินยูคาลิปตัสเลย แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ผลิตภัณฑ์ดร.สาโรจน์ เป็นสมุนไพรนะคะ เขาเรียกเวชสำอาง เพราะมีส่วน ประกอบสมุนไพรนะคะ เป็นสมุนไพรค่ะ เวลาฟัง เพราะก่อนที่จะไปซื้อก็ฟังใน YouTube เยอะแล้วก็ฟังคุณหมอพูดด้วย ท่านเป็นหมอแผนโบราณ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ หมอสมุนไพรหรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจนะคะ โอเค แล้วก็ได้อันนี้มา เดี๋ยวจะลองไปอ่านดู แล้วก็ค่อยมาเมาท์มอยหอยสักให้กันฟังอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ที่แสนยาว ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นความรู้ ซึ่งเราจะแบ่งปันกัน ซึ่งตอนนี้ เมื่อยมากเลย เพราะว่าต้องโยงโยโยงโยงนะคะ เพราะว่าไม่มีที่ตั้งกล้อง ก็ต้องมาพิงตาม สมบัติอะไรในห้องน้ำตรงนี้นะคะ โอเค ต่อไป พรุ่งนี้ก็ยังคงต้องใช้กระดาษ ที่จดมาไว้อยู่ เพราะว่ายังจำไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคืนนี้กู๊ดไนท์นะคะ ขอให้ทุกคนสวยๆสวยๆนะคะ สมหวังนะคะ สู้ๆค่ะ